สวัสดีครับ ผมอาจารย์สุลต่าน ต้องขอขอบคุณผู้ติดตามทุกๆท่านที่ให้การต้อนรับมาเป็นอย่างดี ไม่ว่าท่านที่เข้ามาทาง YouTube ก็ดี หรือจะเป็น Facebook Page ร้อยดาวกระทบดวงก็ดี ผมต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเลยครับ สำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นส่วนของท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ราศีพิจิก แต่จะเป็นคำพยากรณ์ในเดือนตุลาคมปี 2568 ผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ หากท่านใดมีโอกาส ก็เข้าไปเยี่ยมชมในเพจร้อยดาวกระทบดวงของผมได้นะครับ ในนั้นก็จะมีบทความแล้วก็เนื้อหาดีๆนะครับ ลงไว้ในนั้น รวมถึงนะครับการพยากรณ์รายละเอียดบางอันที่ไม่มีใน YouTube นี้ ก็จะมีในเพจของผมด้วย หากมีโอกาสก็ฝากเนื้อฝากตัวนะครับ ให้ทุกๆท่านเข้าไปเยี่ยมชมด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่ฟังคลิปวิดีโอลัคนาทั้ง 12 ราศีนี้ ขอให้ทุกๆท่านนั้นดูเป็นเพียงแนวทางพอ แต่อย่าไปเครียดแล้วก็อินมากจนเกินไป เพราะว่าพื้นฐานดวงชะตาแต่ละท่านนั้นไม่เหมือนกันครับ การที่ผมจะพยากรณ์ให้ถูกใจใคร 100% นั้นคงเป็นไปได้ยาก ทีนี้ก็เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลา ผมก็ขอเข้าเรื่องเลยนะครับ ดวงลัคนาราศีพิจิก ประจำเดือนตุลาคมปี 2568 จะเป็นอย่างไรติดตามชมได้เลยครับ ดวงชะตาของลัคนาราศีพิจิกนั้นในเดือนนี้นับว่ายังดี ตรงที่ว่าตั้งแต่หลังวันที่ 2 ตุลาคมปี 2568 พฤหัสบดีนั้นโคจรเป็นอุดเข้าสู่ภพสุภะของลัคนาราศีพิจิก ก็เรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่มักจะให้คุณ รวมถึงมักมีคนสนับสนุนช่วยเหลือเป็นอย่างดี ไม่ว่าท่านจะทำธุรกรรมอะไรก็ตามแต่พฤหัสหมายถึงเจ้าหน้าที่รัฐก็จะให้คุณแก่ดวงชะตาท่านด้วย แต่สิ่งที่ลัคนาราศีพิจิกต้องระวังก็คือ ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวการงานมักเดินเป็นวินาศแก่ดาวประจำตัวท่านเสมอ จึงส่งผลทำให้การงานหรือกิจกรรมที่ท่านดำเนินการอยู่ มักจะติดขัดแล้วก็มีอุปสรรคเป็นเรื่องธรรมดา หรือบางท่านอาจจะทำงานลับที่ไม่อยากบอกให้ใครรู้ก็เป็นได้ ดวงชะตาของท่านดาวพระเกตดาวมฤตยูในเดือนนี้ได้โคจรเล็งลัคนาราศีพิจิก มีดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าสู่ภพสุภะทำมุมดีถึงลัคนา จึงส่งผลทำให้ลัคนาราศีพิจิกในเดือนนี้ ตัวท่านเองมักจะถูกโฉลกกับต่างถิ่นแดนไกล บางท่านมักมีดวงเดินทางไกลเกิดขึ้น เช่นไปต่างจังหวัดไกลๆ ไปต่างประเทศ หรือหากจะเป็นดวงที่จะไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม ก็นับว่าเป็นโอกาสที่ดีในระยะนี้ ดวงชะตาท่านพอหลังวันที่ 26 ตุลาคมปี 2568 พระอังคารเป็นดาวประจำตัวจะโคจรได้ตำแหน่งที่เรียกว่าดาวเกษตร วิถีชีวิตความมั่นคงสมบูรณ์ก็จะเริ่มมา ความก้าวหน้าความราบรื่นในชีวิตก็จะดีขึ้นเป็นลำดับ แม้ดาวพระอังคารเป็นดาวบาปเคราะห์จะทับลัคนาทำให้ท่านต้องเหน็ดเหนื่อยต้องฟันฝ่าเจอเรื่องกระทบใจเข้ามาบ้าง ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ท่านก็ต้องอดทน บางท่านมีเรื่องขัดแย้งกับคนรอบข้าง ขัดแย้งกับคนในครอบครัว ก็เป็นสิ่งที่ลัคนาราศีพิจิกนั้นต้องระวังพระอังคารที่ทับลัคนาเอาไว้ด้วย หรือบางท่านอาจจะมีดวงโยกย้ายที่อยู่อาศัยในระยะนั้นก็เป็นได้ ต่อไปจะเป็นวาสนาในเรื่องการเงินของลัคนาราศีพิจิก ลัคนาราศีพิจิกถือว่าดีครับที่ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวการเงิน ในเดือนนี้โคจรได้ตำแหน่งอุดเข้าสู่ภพสุภะในดวงชะตา จึงส่งผลทำให้ความโชคดีในด้านการเงินของลัคนาราศีพิจิกนั้นก็จะมีเยอะ บางท่านมีโชคทางด้านการเงินมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรืออาจจะเป็นคนต่างถิ่นแดนไกล ดวงชะตาของท่านหากเดินทางได้ก็จะมีโชคทางด้านการเงิน บางท่านมีลูกค้ารายใหญ่เข้ามาในระยะนี้ ยิ่งดวงชะตาลัคนาราศีพิจิก หากหลังวันที่ 26 ตุลาคมปี 2568 เป็นต้นไป ดาวประจำตัวเดินได้ตำแหน่งดาวเกษตร ยิ่งสัมพันธ์ดาวพฤหัสบดีโดยตรง ในระยะนี้ลัคนาราศีพิจิก ช่วงครึ่งเดือนหลังก็จะมีโชคทางด้านการเงินมากขึ้นครับ บางท่านก็สามารถมีโชคทางด้านการเงินแบบฟลุกๆได้ด้วย ต่อไปจะเป็นวาสนาในเรื่องความรักของลัคนาราศีพิจิก ลัคนาราศีพิจิกสำหรับตัวท่านเองที่มีคู่ครองอยู่แล้ว ในเดือนนี้สิ่งที่ท่านต้องระวังก็คือ ดาวมฤตยูดาวพระเกตนั้น ได้สถิตอยู่ที่ภพคู่ครองของท่านในเดือนนี้ จึงทำให้ลัคนาราศีพิจิกบางท่านก็มักจะขัดแย้งกับคู่ครองได้ บางท่านคู่ครองมักหวาดระแวงไม่ไว้ใจในตัวท่านก็มีครับ แม้จะเกิดเรื่องไม่ดีทางด้านความรัก แต่ดวงชะตาท่านก็ยังไม่ตกในเรื่องคู่ หรือบางทีดวงชะตาของท่านอาจจะหมายถึงมฤตยูเข้าสู่ภพคู่ครอง แฟนของท่านคู่ครองของท่านในเดือนนี้ควรจะระวังเรื่องสุขภาพไว้มากขึ้น บางท่านคู่ครองเจ็บป่วยสุขภาพมักไม่ดีในระยะนี้ และดวงชะตาของท่านตั้งแต่หลังวันที่ 11 ตุลาคมปี 2568 พระศุกร์เป็นดาวคู่ครอง โคจรเข้าสู่ภพลาภะในดวงชะตา ยังไงยังไงนะครับ ผมก็ถือว่าคู่ครองของท่านก็ยังให้โชคให้คุณกับท่านได้อยู่ดี ฉะนั้นดวงท่านเองความรักถือว่ายังไม่ดวงตก ถือว่าความรักยังดำเนินต่อไปได้ครับสำหรับท่านใดที่ยังโสดหรือยังไม่มีคู่ครอง ในเดือนนี้นะครับมฤตยูเกตโคจรเข้าสู่ภพที่ 7 ในดวงชะตา ซึ่งเป็นภพเกี่ยวกับเพศตรงข้าม หมายถึงว่าในเดือนนี้นะครับท่านเองมีโอกาสเจอใครสักคน คนคนนั้นมีโอกาสเป็นคนที่มีตำหนิ เช่น อาจจะเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายก็เป็นได้ หรืออาจจะเป็นคนผ่านการมีครอบครัวมาแล้ว บางคนก็ได้คู่เป็นคนต่างถิ่นแดนไกล แต่โดยมากเพศตรงข้ามก็มักจะสนับสนุนเจือจุนท่านได้เป็นอย่างดี หากท่านรักใครชอบใครสักคนหนึ่งก็มีโอกาสที่เขาคนนั้นจะตอบรับรักท่าน สรุปแล้วลัคนาราศีพิจิกนั้นโชคทางด้านความรักตัวท่านเองยังดีตลอดทั้งเดือนนี้ครับ รักใครชอบใครควรเปิดใจและลองเข้าหากันดูครับ สำหรับลัคนาราศีพิจิกนั้นคงมีเพียงเท่านี้